ตกใจ
เอ้า แล้วจะตกใจทำไม ทุกคนจำคลิปที่ผมเคยทายเพลงจากซีรีส์ไปได้ไหมนะฮะที่ผม feat กับคุณไมค์ครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิป reunion การทายเพลงกันอีกแล้วแต่วันนี้ โอ้ยเจ็บโดน ตัวครับผมวันนี้เราจะมากับเพลง K-POP ตบมือเอ้ยในที่สุดก็มีคนตบให้ดีจะเป็นยังไงจะฮาสนุกแค่ไหนเราก็ไปดูกันเลยครับผมณเวลานี้ประวัติศาสตร์โลกต้องจารึกผมขอเรียนเชิญแขกรับเชิญสุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างโอเคครับเราจะหมดเสียเวลาเราไปเริ่มทายเพลงกันเลยแล้วถ้าเราลงโทษเนี่ยเราก็ไว้กันท้ายคลิปเราค่อยบอกโอเคแล้วถ้าคลิปนี้ผมแพ้อีกนะผมบอกเลยว่ามันจะกลายเป็นตำนาน Dreamดึ๋ยผู้ไม่เคยชนะเลยสักคลิปเดียวเข้าสู่เพลงเลยกติกากติไก่กติอะไรทั้งมันเถอะมีว่าผมเนี่ยก่อนจะทายเพลงเนี่ยผมจะเป่ายิงฉุบคุณไมค์ใครชนะเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้เลือกค่ายเพลงก็จะมีค่ายอะไรบ้างมี YG SM แล้วก็
SM แล้วก็ JYP
JYP มี Special Edition ระดับ Mix Max ก็คือ BTS
BTS
ไม่ spoil เลยไม่ spoil วงตัวเองเลยไม่เลยไม่มีใครลกลักเลยไม่มี
เพลงที่เลือกมาทั้งหมดนะคะจะเป็นเพลงที่แบบฮิตติดหูก็จะแบบทุกคนต้องเคยได้ยินกันมาบ้างแหละ
อ่ะฮะ ติดหูนี่ติดข้างไหน
ข้างหน้า
ไม่มุก
โอเค
ในแต่ละค่ายเนี่ยจะมี4เพลงนะฮะกรรมการอยู่หลังกล้องซึ่งเป็นคุณเอิร์ธเนี่ยสลับกันทายไปก็คือว่าสมมติผมไปชุบชนะคุณไม้ปุ๊บเนี่ยผมได้มีสิทธิ์เลือกค่ายคุณไม้ชนะผมคุณไม้ได้มีสิทธิ์เลือกค่ายจะเป็นค่ายที่ตัวเองมั่นใจที่สุดนะเราจะเพิ่มโอกาสในการชนะ16เพลงใครได้8แต้มก่อนชนะใช่ไหมฟังกติกาแล้วเราไปเริ่มเข้าสู่เพลงกันเลยอ่ะฮะ
ทุกคนจับตาดูนะคะทุกคนจับตาดูนะคะ
จับจ้อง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 จ้องจ้อง
อีดูละ
ชุบ
เลือกเลยเลือก
ผมจะเลือกค่ายที่ผมค่อนข้างที่จะฟังน้อยสุดผมขอเลือก JYP ครับ
อย่าเอาเรื่อง
เรื่องเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่อง1 2 3 4 ใช่ป่ะงั้นเลือกนี่เลย
เอาเรื่อง หนึ่งสองสี่
ห้าห้าห้า
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลือก1ครับเฮ้ยเอาเลือก5คุยลืมรับตับ
ปล่อยแพ้
ปล่อยแพ้เลย
เอานะตั้งใจฟังนะ
มา
มันจะเป็นสักท่อนหนึ่งในเพลง
อย่าทำมืออย่างนี้
เขาก็ในเพลงนะ
ไม่ intro ไม่ร้องไม่เบรกหรืออะไรสักอย่าง
ให้บอกชื่อเพลงใช่ไหม
ไม่เปิดที่อะไรเลย
ไม่ยี่
ไม่
เลย ไม่ จบแล้วกูว่าเกม
เพิ่มเสียงหน่อยนะ
อะไรวะ เฮ้ยไม่รู้จริงเนี่ย
เอ้ยนึกไม่ออก จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ๊ยนึกไม่ออกอ่ะ
รู้อย่างเดียว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวให้ฟังอีกที
เอาอีกทีก็ได้
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
นึกบอกเลย
แต่นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะ
เรื่องเหมือนเรื่องมาฆ่าตัวเอง
นี่วงเด็กใหม่หรือวงรุ่นพี่อ่ะ
เฮ้ยบอกกันรู้จีเดี๋ยวรอเอิร์ธไป คุ้นๆด้วย
กูนึกไม่ออกจริงๆนะ เนี่ยท่อนเนี้ยรู้แต่นึกไม่
You wanna come me
ออก
You wanna come me เอาไปเลยไปเลยฮะ
กดดิ
กดเลยกดเลยเข้าไป
เออ
เป็นวงน้องใหม่ของค่าย
Stray Kids แน่เลยอ่ะ
เออแต่คิดได้เลย
บอยแบนด์
Stray Kids อะแต่กูไม่รู้จักเพลงอะ
ไม่ได้ฟังกันแต่คิดด้วย เรื่องของเรื่อง
ใบอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
สังเกตที่ท่อนเพลงท่อนสุดท้าย
ได้ Stray Kids You Baby อะไรอย่างอะไรอ่ะ You Call Me Baby
ผิด
Stray Kids เหรอ
ตอบยังเนี่ยกดยัง
คำนี้กดไปแล้วไงเมื่อกี้
เอออะไร
ตอบ
คำนี้
ตอบว่า
ผิด ใบเอาใบทิ้ง
ไปอีกอ่ะ
ในชื่อเพลง
เออ
มีคำว่าประตูภาษาอังกฤษ
ว่า Stray Kids Back Door
ถูกต้อง นี่ก็ไปสุดๆเลยนะ
ไม่เป็นไรคะแนนแรกไม่เป็นไรหรอกอ่อนให้ไป
เฮ้ยคิดเป็นไร
แต่ว่าเจ็บมือมากเว้ยอะ
เพลงต่อไปเป่า ฉุบ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนธรรมดาสำหรับคนหล่อต่อไปนะเรามากันที่ ตรงนั้นเลยเหรอ
วาจี
ได้ขอ request มาเดี๋ยวผมจัดให้
ที่สามเพลงที่สาม
YG นะเอา YG เพลงสับ
YG นะ YG เพลงที่สามนะ
ครับผมเพลงหลังของ YG ครับ
ฟังนะ
ครับผม
ได้แน่นอน
จับหัว
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่ะลืม ยอกครับ iKON Love Scenario ใช่ปะ
ถูกต้อง
เออถูกดิ
ใช่เลย จบแล้วเพลงที่แบบ
นะ คาซีโน
ต้องรู้อะทุกคนนะจริง
จินโอเก ล็อบบี้ไปนะ
ร้องเลยนะ BI ร้องไห้แล้วนะร้องท่อนเมื่อกี้อยากให้เจ้าของช่องชนะบ้างไงคะทุก
ใช่
โอ้ยเกินไป
คน
มาต่อเลยดีกว่าครับเราเดี๋ยวเวลาเป่ายิงฉุบ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เอาหน่อยดิ เป่าคิ้วก็แพ้
ผมขอให้แต้มต่อคุณมามั้งเดี๋ยวผมมันจะแซงเกินไปเดี๋ยวมันจะชนะกันขาดนะผมขอเลือก Special BTS ครับผม
อย่าแล้ว
ยา
มี
ใครดี
ต่อไป
GOT7 มาปะ
ใครได้ ฮะ
มี GOT7 มาบ้างปะ
ค่า JYP อ่ะ
ที่เหลือทีหลังเลือก JYP นะ
ครับผม
มา
ครับตรงกลางครับ
BTS นี่คือตอบได้แน่นอนไม่ต้องกลัว
เฮ้ยมึงดูดิทุกคนดูมันล้ำหน้าทุกคน
offside ไงเรียก offside เอาหนึ่งเลย
อันนี้ใครดีใครได้อะดิหนึ่งเลยนะ
มา เออหนึ่งเลยฮะมีฮ่าฮ่าเอาเล่นไป
เอาเลยนะฟังดีนะหนึ่งสองสาม
สุดยอดมาเลย อ๋อ BTS on
ก็รู้
ฮะ
on ใช่ป่ะใช่ดิ
ไม่ใช่
อ๋อไอ
Blood and Tears เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่รู้ละ3-0นะ BTS Fake Love
ถูก จบแล้ว
Fake Love Fake Love
ทำไมไม่เอาท่อนฮุกมา
เอา
I wanna be good และ RM ครับ
ใช่
RM Just fine The sun is short
ปล่อยเขาไปอ่ะ
ไหวไหมเนี่ยเอาให้จะให้ตอบข้อหนึ่งไหมเอาไหม
น้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ เกินหงุดหงิดแทนเนี่ยอยู่หลังกล้องหงุดหงิดเลยอ่ะ
สี่ครั้งแล้วให้เลือกเพลงหนึ่งไม่ไหวแล้ว
เอา GOT7
เรื่องนี้ได้เหรอ
มันเลือกนี้ได้เหรอบ้าบอ
เอา JYP เพลงที่
เพลงอะไร
สอง
ใจฟังนะหนึ่ง
มาพร้อมจริงจังเกมมิ่ง
สองสาม
โอ้ยเข้าหูเลยนี่ไอ้ของกิน
ขอฟังต่อได้ปะ
เอา
ขอฟังต่ออีกนิดนึง
ได้เหรออะไรให้ก็ได้
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ใจอยู่แล้วใจอยู่แล้ว
รู้ว่าทวาย
จำ
ตรงนี้ได้แน่นอน ได้แน่นอน
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว What is love ค่ะทวายครับ
Yes sir What is love ถูก โว้ได้ที
ให้ เข้าไป
ขอบคุณทวายนะคะ
3-1 มันจะไม่ขาดไงอุ้ยชุบเลยกายจะมูมั่ง SM มาเดี๋ยวจะเหงาเดี๋ยวจะเหงาโอเคครับเอา SM ครับเพลงที่3ครับผมกูตอบไม่ได้ชัวร์เลย
SM ไม่ได้ตามเลย
เดี๋ยวฟังนะ
มา
ชื่อเสียงป๊อปของฉัน
SM
หนึ่งสอง
เพลง3ครับ
โอ้โหและนานานามาทุกเพลง
ไอ้เดี๋ยวจะ
ไปได้ก่อน
มันนักว่าเลย
ฟังตั้งนานที่กูลุ้นเมื่อไหร่จะตอบได้วะ
เฮ้ยขอท่อนสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
ได้
โอ้ย
โอ้ยเป็นรอยเลยทุกคน
โอ้ย
โอ้ยเดียว
นานนาน
ขอท่อนสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
เลิกได้ยัง
รู้ว่า NCT
เอาแล้ว
แต่เพลงอะอะไร
เฮ้ย เอามีเวลาจำกัดนะเอามันกอง
ไม่มี
อะไรวะกดคืออะไรกดไปไม่แหกเหรอกดอย่างเนี้ย
แจยอนใช่ไหมด้วยเต้นใช่ไหมดู
อยากสุนอยาก4-1ทุกคนเรื่องนะโอ้ยคันปากมากเลยนะฮะ
ว้า ว้า
เต้นได้เต้นแล้วเนี่ย
มันรู้แน่มันพูดเยอะมันรู้แน่
และ SM อ่ะไม่ได้ตามอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเต้นได้เต้นแล้ว
ได้แล้วด้วย
ผมนี่บูทลีเลยจริง
ใช้ Google ได้ไหม
บ้าบอคอแตก
นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะ
ใบไหม
บาย
เตะ
Kick It นึกออกแล้ว
จะไปทำไมเอา
Kick It นึกออกแล้ว
ใช่
จะ4-1 อยู่แล้ว
เลย ถูกแบบ
ต่อฉุบเฮ้ยฉุบเฮ้ย
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
เกือบถูกเข้าไปแล้วอ่ะ
ดีใจแทน
โอ้โห ตบมือตบมือ
JYP
เอาแล้ว
3 กับ 4ขอนึกก่อนมึงถ้าเขาเซเว่นมากูตอบไม่ได้หาเลยนะ
เกือบหลับ เอา ไอเราก็ลุ้นไปเถอะ
กูรู้ไงว่าการจะเว้นอยู่ไหนไง
3 หรือ 4
เอ้ยดี
3 3 3
ประเด็นนะ GOT7 นะฟังนะเว้ยแต่จำชื่อเพลงไม่ได้เลย
เรียบร้อย เอานะ
อย่าคิดว่าอากาเซ่อย่างกูจะจำได้
เอาสาม
แจ็คไลท์ ใช่ปะ
ใช่
ใช่
บอกแล้วว่ากูจำชื่อเพลงไม่ได้กูกดไปกูก็รู้แต่กูจำไม่ได้ชื่อเพลงอ่ะ
จริงเหรอ
3 เท่า
สามเท่าแล้ว
เฮ้ยชุบ
อีกแล้ว
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจริง
YG
เอาแล้ว
YG เอามา
2
สอง
2 YG 2นะ
เอานะตั้งใจฟังนะ
เก็บมือ
เก็บทรงหน่อยทรง
เก็บมือ
หนึ่งสองสาม
บูมายาหรือ Fire วะบูมายา
ผิด
บ้าบอ
Fire
บ้าบอไม่ต้องมึงโลเลยแล้ว
Fire Fire
ให้กูตอบสิเอ้ย
ไม่ก็รู้
เรียบร้อย
มันผิดด้วยกูตอบดิ
บูมายาหรือเปล่านะเงียบ บูมายาหรือเปล่านะแล้วตากล้องก็พูดออกมาว่าไม่ใช่ก็บูมายาหรือเปล่านะยังไม่ทำฟังเขาว่าหรือ
เรียบร้อย เอาเรียบร้อยเลยกูไม่
ไม่ได้ดิอะไรวะ
เปล่านะ
เอาแล้วเหลี่ยม
Fire Fire
เหลี่ยมรับเหลี่ยม
Fire
มันได้เลยมันดู
ถูกปะ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Fire ปะ Playing with Fire
ใช่
ตายดีกว่าแล้ว
เรียบร้อย
ตาย
สร้างสมัยอีกแล้ว
เฮ้ย 43
3-4 แล้ว 4-3
ชุบ
BTS
เอาแล้ว
ไม่ใช่นะนั่นจริงมันไม่ใช่อ่ะ
กะเก็บแต้ม
มันไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ย
กะเก็บยับเลย
BTS เหลือเลขอะไรบ้าง
ไม่
เหลือ2 3 4เอานะ
พี่จินช่วยหนูด้วยพี่จินของกู
พี่จริง
เอา แยกกันเลย
อะไรเนี่ยแล้วจะมาพี่จิมพร้อมกันทำไมเนี่ย
เหลือ เอาให้ได้
เดนไม้
ไอ้ ถูก
ดูเจ้าเดนไม้
ไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
สองสัน
หนึ่งแค่แน่แค่แน่เฮ้ยช้า
แล้ว
เปล่าวะ
เอ้ย
กล้อง SM ไม่เอา BTS เหมือนเดิม
แม่อยากให้
เก็บแต้มแล้ว
ครั้งนี้กูจะต้องกดทัน
ผมอ่ะ ถ้าผมกดได้อีกครั้งนึงนะคือผมได้ BTS 3เพลง
หนุ่มมึง
เอ้า
BTS เหลืออะไรนะ2
อะไรวะ
เอาละใครดีใครได้เนี่ยว่าเคย
ทุกคนมาช่วยกันเลย มันจะด้วยกลับมาทำไมวะ
เฮ้ย
กดไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ต้องมองกูอย่างนั้น
ไม่รู้หยอก
อ๋อมึงแน่กูรู้เลย
ไม่รู้ BTS Spring Day ใช่เว้ยกูร้องปะล่ะ
เย้ถูก จบแล้ว
โปโกจิตา
กูกดไม่ทันอีกแล้ว
เรียบร้อยบอกแล้ว
BTS ที่ไรกูกดไม่ทันทุกที
BTS 3เพลง
พี่ก้าหนูขอโทษ
3 2 1ไป ให้ก็ไปเอามั่ง
เอา JYP เพลงสุดท้าย
ไม่รู้จัก BTS สักเพลงหนึ่ง รู้เลยจริงอ่ะ
รู้
แล้วคนทำไมเนี่ย
ขอฟังต่อใช้สิทธิ์ไงใช้สิทธิ์ฟังต่อไง
นี่เรื่องต่อเนี่ย
ได้เหรอ
ไม่มีใครจะกด
เอาดิ
ไม่รู้อย่าพูด ขอนึกก่อน
โอ้ไม่รู้เอิร์ธไม่รู้เลย ตอบไปแล้วเอิร์ธ โหเอิร์ธ ให้เต็มที่ไม่รู้เหมือนกัน
ICY เหรอมันอ่านว่าอะไรอ่ะอันนั้นอะหรือ Wannabe วะ
เอ้ยเอาตอบให้แน่เอาให้แน่
XG เหรอ
เออ
อีจีได้อีจีถูกแล้ว
ITZY แต่ว่าดึง Wannabe
ถูกป่ะ
ถูกต้อง โย่
BTS เหลือหนึ่งป่ะ
เหลือหนึ่ง YG เหลือสอง SM มา
SM มีบานเบอร์
บาร์เบ ทำไมไม่เล่น
SM เหลือ 3
SM วะ
จะเล่นให้ตัวเองแบบอายทำไมล่ะไปฉุบหนึ่ง
ยังก็ต้องเล่นโคตรเหนื่อยเลย SM มั่ง SM มั่ง SM ไม่ได้เข้าเลยมา
เลือกเลข
เดี๋ยว กดเองนะ
ลืม
เอาเก็บทำไมล่ะ
อ๋อคือเก่า
กลยุทธ์
นี่อะไร
กลยุทธ์
เอาสอง
สองนะ
เอ็มไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอ็มไม่ได้ตามอ่ะ
ตึ๊ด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 
SM กูไม่รู้เลย
วงอะไรก่อนดีกว่า เอทิ เอทิ
เอทีไม่ได้อยู่ SM
อ่ะเหรอ
ดึงดึงดึง
วงอะไร SM ไม่รู้เลย
เอเอที
NCT อีกแล้วเหรอ
ตึ๊ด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 
ATTU อ่ะกูบอกให้เพลงมันดูแบบบทสวดบทสวด
ไม่รู้เลย
กูก็
ไอ
นะโมตัสสะ
จบแล้ว
บทสวดไง
ไม่
ก็บทสวด
โตแล้วล่ะ เฮ้ยไปไป แม่งเปิดมือถือดู
ไม่เอาวิท
ดูไอ้นี่กลยุทธ์
มันเปิดมือถือดู
ไม่มีเห็นปะ
บ้าหรือเปล่า
จบแล้ว ถูกเอาไปเลยหนึ่งแดง ไม่มีแม้แต่คนเก๋กูบอกเลย
เกมเนี้ยผมแพ้ก็ได้แต่ผมขอแค่ BTS 4เพลงผมตัดหมด
แล้วเรียก
กูกดไม่ทันเลยอ่ะ
BTS เพลงท้ายจัดมาแบบเต็ม
ว่ามันขยับขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
Butter
ใช่ถูกแล้ว
ผมไม่รู้โอ้ยตีอันอยู่แล้ว
ทุกคนเข้าใจความว่ารู้เพลงแต่ว่ารอบที่แล้วกดไม่ทันไหม
ตอนนี้ก็7-5
เฮ้ยคะแนนเดียวเองอ่ะทุกคน
โอ้ กลยุทธ์ ไอ้เกมนี้ไม่มีกติกาไม่มีอะไรแล้วดูส่งแล้ว
ไม่เอาไม่กล้าเล่นแล้ว บิ๊กแบงแบงแบง
เสียงแหบแล้วทุกคน
แบงแบงแบง
ถูกต้องแล้ว แมตช์พอยยังอยู่ที่
เหลืออะไรที่กูยังพอได้อีกวะเหลือแค่ SM กับ YG อ่ะ
YG เพื่อเอาตีตื้นเพลงที่หนึ่ง
เอาดีนะ
ครับมาเต็มเต็มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน
ดูแข่งนะทุกคน
โอ้เรามี member member
มือจะโดนหวยไหม
Treasure โอมารี member เมื่อกี้ใช่เลย My Treasure เข้าท้ายเป่า เอายิงชุบ ชุบ วิ match point ยังต้องเสียอีกวะ
เหลือเบอร์อะไรบ้างขอโทษนะคะชาวตึกชมพูทุกคน
ข้อประวัติศาสตร์
SM เพลงที่หนึ่งใช่
แต่กูรู้ว่าใครจะชนะ
งั้นมัน
วงอะไรกันชื่อวง วงอะไร
EXO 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 ครับดูแล EXO Call Me Baby
ฉันกดไปแล้ว
เออวันนี้เหี้ยเออไป
เอาไว้เอาไว้
มึงเปิดอย่างนี้ไปยิงจบเอ้ยหมายก็รู้ดิ
ไม่ได้ติดตาม SM
อ๋อ
ไม่ได้เป็น L เอ๊ะ
เอามึงออกแล้วมึงออกแล้วแปลว่ากูเปิดแชร์ได้แล้วกูออกแล้ว เปิดยาวได้มึงออกแล้วมึงตอบได้ได้เลย
กูลืมชื่อ
เพลงอะไรอ่ะ
พอแล้วพอยังพอยัง
ใหญ่
ไม่พอ
ไอ้ดีมันรู้แล้วอันเนี้ย
นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะ นึกชื่อเพลงเต้นให้ดูดิท่านั้นอ่ะ
อ้าว ไม่เอา
เต้นให้ดูดิเพลงนั้นเต้นไง
ก็นี่ไงอย่างเงี้ย แล้วกัน
เอวขอโทษ
เออกูจำท่าได้ด้วยเยอะกูลืม
ทุกคนไปเปิดโทรศัพท์
เอาแล้ว
Love Shot เหรอไม่ใช่
อ๋อ ตอบแล้ว
ตกใจ
โคโค่บ๊อบชนะแล้วโว้ ชนะแล้วโว้
โอ้แล้ววะ
และ
ไม่ทุกคน
ใน วันนี้
มันจะต้องมีเพลงตัดสินเว้ยเพราะว่าคะแนนแบบมันจะ8-8เท่ากันไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ให้ตากล้องหาอีกเพลงหนึ่งสดๆเลย
มันจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ไม่
กูเตรียมข้อจะเรียกว่าเป็น special ไว้ YG กับ JYP อย่างละเพลงเลือกได้แค่เพลงเดียว
2 คะแนนเนี่ยอันเนี้ย
2 คะแนนก็ได้เพราะกูเตรียมมาอีก
คือข้อนี้ก็ตอบสองคะแนนข้อนี้ตอบสองคะแนน
เรียบร้อยกติกามีอยู่แล้ว
เนี่ยเหรอ
เล่นมายังไม่รู้เลย
ให้คนแพ้เลือกปะล่ะให้คนคะแนนน้อยกว่าเลือกปะล่ะ
ฉันแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
มึงคือสถานะของเจ้าของช่องเลยกูว่าแล้ว
เอา JYP
JYP
กับเซเว่น
เนี่ย
ไม่รู้สิ
เลือกมาให้แพ้มันก็แค่นั้นเองนวลเห็นใจปะ
อันนี้ไม่ได้เพิ่งเตรียมนะเตรียมมานานแล้ว
ใครมีอำนาจมากกว่ากัน
มันกุมความลับตัวเอง เต็มเครื่องเลย แม่ละ มันแบ็คเมย์กูเต็มเลย JYP นะเพลงท้ายนะ
เออมา
ใครชนะเอาไปเลย2 คะแนน
หนูบอกดิ
เฮ้ยหาเพลงเย้
หายแค่นี้ของก็เซเว่น
ถูก เยสเซอร์ชนะไปเลย มาทวนผู้ชนะก็คือ JY
ทวน เฮ้ยเหลือเพลงไหมอ่ะเล่นเล่น
อ่ะก็ได้
ได้มาดิ
เชียร์ของ YG
ดีก็ได้ กูว่านะแบล็คพิงค์แน่ๆอ่ะ
มา
เอานะ
หลังจากนี้ว่าสัญญาว่าจะฟังให้มากขึ้นนะ เฮ้ยเริ่มซิงเกิลเริ่มซิงเกิลถือว่าตอบกัน
แบ็คพิงค์
มันตะโกน
กดก่อน
จริงจังกันไปไหมเล่นกันเล่นๆนะ
ไอเดียป่ะสุดท้ายป่ะมา
อันนี้กูว่าก็รู้เหมือนกันแหละ
เฮ้ย เหนื่อยว่ะ ไม่ได้
แอดป้าเน็กเลเวลเหรอ
ถูกครับ
เออเพลงใหม่ก็
ไม่เชื่อลองสักคอนดิ
I want the next
ไล่แล้ว
level I want the next level
เต้นได้ก็มา
สรุปคะแนน9-8นะคะทุกคน
เฉย
แล้วก็คุณดิมบอกว่าผู้แพ้นะคะจะมีบทลงโทษ
บทลงโทษเราก็คือการเราไหนๆเราก็มาเพลง K-POP มาแล้วใช่ไหมล่ะเออเนอะเราก็อยากให้มันคุมธีมใช่ไหมเป็นเพลง K-POP
คุณดิมจะเต้นเพลง K-POP นะคะซึ่งเพลงนั้นเพลง
เพลงหลุยส์ วิตตอง
What is Love ค่ะ
เอาไว้พูดเลย
เพลง What is Love ของทวายค่ะ
เอาไว้ครับ ผม What is Love on ไว้ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวขอคุณดีมไปซ้อมสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาชมคุณดีมเต้นกันค่ะทุกคนตบมือ
ผม
처럼 달콤하다는데 하늘을 나는 것 같다는데 I wanna know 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 사랑이 어떤 느낌인지 하루 종일 웃고 있다는데 세상이 다 아름답다는데 I wanna know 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 언젠간 나에게도 사랑이 올까.